ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยฮานอยคัดพิเศษนะครับ คัดพิเศษสามคู่เน้นๆนะครับ กับตัววิ่งหนึ่งตัวนะครับ ในงวดวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมตัวเลขผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับตัวเลขเด่นเน้นวิ่งนะครับ เลขหนึ่งตัวนะครับ ก็มาชมเลยนะครับ อ่าเลขเน้นนะครับงวดนี้นะครับงวดวันที่ยี่สิบแปดนะครับ เน้นสามนะครับ วิ่งสามนะครับ เลขเด่นสามตัวก็จะมีสาม สอง เก้านะครับ สำหรับเลขสามตัวก็จะมีสาม สามนะครับ หนึ่ง สองนะครับ หก สองนะครับ สำหรับรอบเอ่อปกตินะครับก็จะเป็น สาม เก้านะครับ สาม หนึ่งนะครับ หก สี่นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นสอง สองนะครับ หก เก้านะครับ ศูนย์ สองนะครับ ชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวนะครับก็จะเป็น หก สาม สามนะครับ เก้า สอง หนึ่งนะครับ หก สอง หนึ่งนะครับ ครับผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ แนวทางหวยฮานอยคัดพิเศษนะครับ เน้นๆสามคู่นะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เลขเด่นนะครับสามนะครับ ตัวเด่นก็จะมีสาม สามนะครับ หนึ่ง สองนะครับ หก สองนะครับ ชุดสองตัวอีกก็จะมีสาม เก้า สามนะครับ สาม หนึ่งนะครับ สี่ หกนะครับ ชุดเด่นอีกล่างนะครับก็จะเป็นสอง สองนะครับ หก เก้านะครับ ศูนย์ สองนะครับ ชุดสามตัวก็จะมีหก สาม สามนะครับ เก้า หนึ่ง สองนะครับ หก หก สองนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มานำเสนอเป็นแนวทางเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยคัดพิเศษเน้นนะครับ ในงวดวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เข้ามากดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอให้พี่น้องนะครับเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ